ข้าพุทธเจ้าหมื่นราชเสน่หานอกราชการ ขอเสนอตัวถวายงานพระเยาวราชพระพุทธเจ้าข้า
เหตุใดจึงออกจากราชการเสียล่ะ
เดิมทีข้าพระพุทธเจ้า กับไอ้พวกเหล่านี้ เป็นทหารทะลวงฟันในสังกัดพ่ออยู่หัวรามาธิบดี เคยตามเสด็จงานทัพขึ้นปล้นนครลำพาง เมื่อสิ้นพ่ออยู่หัว ข้าพระพุทธเจ้าก็ออกจากราชการ
มีเหตุอันใดเล่า
เหตุก็ด้วย เพราะข้าพระพุทธเจ้า มิอาจจะหักใจ กราบไหว้ออกยายมราชได้ ผู้ใด มิยอมศิโรราบต่อออกยาผู้นั้น มันก็จะถูกออกจากราชการ พระพุทธเจ้าข้า
ก็เลยอยากจะสมัครมาเป็นข้าของพระเยาวราช
ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมจะกราบพระเยาวราชได้ โดยมิตะขิดตะขวงใจแต่อย่างใดเลยพระพุทธเจ้าข้า
พวกนี้นะหรือ เหล่าทหารกล้าของพ่ออยู่หัว ดูราวพวกยาจกวันที่พกมิเพี้ยนผิด
ทหารไร้นายให้ขึ้นสังกัดก็ไม่ผิดยาจก ผิดแต่เพียงว่าประดาฐานแกล้วพวกนี้ มีฝีไม้ลายมือมิไปลองผู้ใดในอโยธยา
มีฝีมือเช่นนั้นหรือ
พอจะมีฝีมืออยู่บ้างขอรับ
เอาล่ะ เราจะรับจมื่นกับทหารเลวเหล่านี้ เจ้าจะคิดอรรถค่าตอบแทนมากน้อยประการใด
หากได้สักช่างหนึ่งคงจะดีมิน้อยพระพุทธเจ้าข้า